ความรักของแมวที่มีต่อคนในบ้าน ผมคิดว่าบ้านเนี้ยแตกต่างกันมากๆเลยนะครับ อย่างซันช่ายเห็นไหม ดูหน้าสิพริ้มเชียว แล้วคนที่เกาคอก็ไม่ใช่ผมนะครับ แต่ว่าเป็นเป่าเป้ยนะครับ ผมคิดว่าการที่ซันช่ายติดเป่าเป้ยมากๆ นั่นก็คงเป็นเพราะว่าเป่าเป้ยเป็นคนที่ช่วยซันช่ายออกมาจากซอกกำแพงนั่นเองนะ มันเป็น first impression ที่รู้สึกประทับใจต่อกันและกันนะครับ ส่วนผมนั่นเหรอ ซันชายไม่ยอมยุ่งกับผมเลยครับ ก็คือจะมีมาหาบ้างตอนที่เขาหิวข้าวนะ แต่ว่าเขาไม่เคยมาอ้อนหรือว่ามาให้ผมเกาคางแบบนี้เลยดูสิ ดูหน้าสิ โอ้โหพิมพ์เชียวอย่างกับแม่ลูกที่แท้จริงจากชาติปางก่อนเชียวแหละ แต่เรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับผมอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือทำไมเป่าเป้ยกับซันชัยถึงมีนิสัยที่เหมือนเหมือนกันมากๆเลยครับเพื่อนๆ แต่เรื่องนิสัยเนี่ยมันไม่ใช่นิสัยที่ไม่ดีนะครับที่ผมหมายถึงอ่ะหมายถึงนิสัยที่น่ารักแล้วก็มีความซุกซนแก่นแก้วเหมือนเหมือนกันนั่นเอง มันคงเป็นชะตาลิขิตที่ทำให้เขาทั้งสองคนมาเจอกันและนิสัยก็เหมือนกันดูหน้าสิจะมีความสุขเกินไปแล้วนะเพื่อนๆดูสิที่ผมพูดเนี่ยผมไม่ได้อิจฉาอะไรหรอกนะ ผมแค่ให้เพื่อนๆเนี่ยมาดูความน่ารักของสองแม่ลูกดูสิว่ามันเหมือนกันขนาดไหนแล้วก็มีความน่ารักขนาดไหนโอ้โหตอนกลางวันนี่ซนอย่างกับลิงนะแต่พอตอนอยู่กับแม่นะโอ้โหเงียบสงบเรียบร้อยเชียวนะซันชายบางทีผมก็คิดนะครับว่าที่ซันชายซนมากๆเนี่ยต่างจากแมวตัวอื่นในบ้านเป็นเพราะว่าซันชายเป็นเพศเมียหรือเปล่านะและเขาก็คุกคีกับพวกผู้ชายพวกพี่ๆในบ้านที่เป็นผู้ชายทั้งหมดแล้วตามสัญชาตญาณของแมวที่ถ่ายทอดมาจากเสือก็คือเพศเมียเนี่ยต้องเป็นคนล่าสัตว์นะครับออกไปหาอาหารก็เลยต้องมีความปราดเปรียวคล่องแคล่วนะและทีเนี้ยพอมารวมตัวกับพี่ๆเนี่ยก็เลยเสริม skill นะครับความนักล่าแล้วก็ซนเป็นพิเศษมันใช่หรือเปล่านะบวกกับซันชายที่เกิดมามีลายสลิดนะครับร้อยทั้งร้อยนะที่ผมได้ยินมาเขาบอกว่าแมวลายสลิดเนี่ยซนเป็นพิเศษไม่รู้จริงหรือเปล่าหลายๆคนพอมาเห็นคลิปนี้แล้วก็คงคิดว่าผมใส่ไฟแล้วก็ใส่ร้ายซันชายใช่ไหมล่ะนี่เดี๋ยวผมจะมาลูบหัวเกาคอขอมือซันชายให้เพื่อนๆดูนะดูซิว่าเขาจะมีปฏิกิริยาท่าทางยังไงนะเพื่อนๆ ดูดิโอ้โหโอ้ไปเลียแม่ต่างหากดูสิหลังจากที่ปฏิเสธผมแล้วก็ไปเลียแม่ไปอ้อนแม่ต่อเพื่อนๆดูสิขอมือหน่อยขอมือหน่อยนะแล้วอ่อนโยนโอ้โหตาใจนี่พ่อเองลูกขอมืออีกทีขอมือหน่อยนะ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  ปฏิกิริยามันเจ็บปวดนักดูสิแล้วไปเลียแม่ไปอ้อนแม่ต่ออีกต่างหากอะตาชายแบบนี้ต้องใช้แผนจู่โจมเข้าไปประกบตัวจากด้านหลัง เอาเลยครับสองแม่ลูกขอให้มีความสุขมากๆเลยนะผมก็เป็นได้แค่คนให้อาหารเท่านั้นแหละเดี๋ยวผมก็ไปขอให้หยงชุนอ้อนกังฟูอ้อนพี่เศร้าอ้อนก็ได้ซันชายก็อยู่กับแม่ไปเลย แล้วดูทำหน้าเข้าดูมันทำหน้าเข้าสิฮะนี่คืออะไรไม่พอใจหรือว่ารำคาญกันแน่เชิญเลียแม่ให้สบายแล้วเจอกันใหม่ตอนที่ให้อาหารเปียกตอนสามทุ่มละกันฮะ